วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องความประทับใจเกี่ยวกับเครมจอตัวนี้นะครับ คือจอ Dell รุ่น 2718Q นะครับ ตัวนี้เป็นประกัน Service Onsite 3 ปีนะครับ จอตัวเนี้ยผมซื้อมาเมื่อประมาณต้นปี 63 นะครับ ก็ใช้มาได้ประมาณสัก 3 ถึง 4 เดือนนี่แหละครับ ก็เจอปัญหาว่า ทำงานไปอยู่สักพักหนึ่ง จอมันจะมีอาการแสงมัน drop ลงนะครับ ตอนแรกก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะสายตาเราหรือเปล่า เพราะว่าผมทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์วันหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็ทนใช้ทั้งแบบสงสัยนั่นแหละครับว่าใช้อยู่ปุ๊บแสงมัน drop ลงใช้อยู่ปุ๊บแสงมัน drop ลงเป็นแบบนี้มาตลอดเลย จนผมทนไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยไปหา ซื้อสายพวก DisplayPort HDMI แล้วก็ไปหาซื้อตัวปลั๊ก power มาเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็คือเปลี่ยนพวกอุปกรณ์สายเนี่ยยกเซตเลย ก็ไม่หายสักที ลองไปปรับตั้งค่านู่นนี่นั่นลง driver อัปเกรดเฟิร์มแวร์ก็ไม่หายนะครับ จนสุดท้ายก็ไปถอยจอมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวข้างๆกันนะครับ ตัวข้างๆกันตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นจอ Dell รุ่น 2720Q เป็นตัวใหม่ล่าสุดของปีนี้นะครับ เดี๋ยวจอปี 2020 เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงแล้ว ควรซื้อตัวไหนดีกว่ากันนะครับ ผมได้จอตัวปี 2020 มานะครับ ผมก็เอามาตั้งเป็นตัวหลักเลย แล้วก็ให้ตัว 2018 มาเป็นตัวรองนะครับ ก็ใช้ไปสักพักหนึ่งก็เลยรู้ว่าตาผมอ่ะไม่ได้มีปัญหา มันมีปัญหาที่จอคอม มันมีปัญหาที่จอคอมเองจริง ๆ ก็เลยโทรไปหา Dell Service Onsite นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ข้างล่างนะครับ ข้างล่าง description นะครับ ก็โทรไปปั๊บ มันจะเป็นระบบ auto นะครับ เขาก็จะให้กดตัว serial รหัสหลังเครื่องนะครับ ผมก็กดไป 2-3 รอบ มันก็กดไม่ผ่าน ระบบก็เลยโอนเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ให้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ถามเลขตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาก็ตรวจสอบสักพักหนึ่ง เขาก็ถามว่าคุณซื้อมาเฉพาะจอใช่ไหม ผมก็ตอบว่าใช่ครับ แล้วเขาก็ถามว่าจอตัวนี้มันมีปัญหาอะไร ผมก็ตอบไปตามความจริงที่เจอก็คือใช้ไปอยู่สักพักหนึ่ง แสงมัน drop ลง เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรติดต่อกลับไป confirm ลูกค้าเกี่ยวกับการเคลมสินค้านะคะ ก็คือเป็นการเคลมที่ง่ายมากนะครับ เราบอกปัญหาเขาปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้เราเลย โดยที่ไม่ได้มีข้อตุกติกอะไรเลยนะครับ ก็คือเขาคงรู้ปัญหาของ ตัวจอหรือเปล่าว่ามันมีเคส แบบนี้บ่อยนะครับ หลังจากคุยกับ call center สั้นๆนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะเคลมตัวใหม่ให้เลย แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะมีเจ้าหน้าที่ไปโทร confirm เวลาอีกทีหนึ่งอ้ออีกข้อหนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ที่คุยกับผมนะครับเขาบอกว่าเวลาเคลมจอเนี่ยคืนเฉพาะจอเปล่านะ ไม่ต้องให้ขาหรือว่าสายต่างๆ ผมก็คิดในใจว่าเออแปลกดีเหมือนกันนะ ผมไม่เคยเจอแบบนี้นะ ช่วงเย็นก็มีเจ้าหน้าที่มา confirm ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมี คนเอาจอใหม่มาเปลี่ยนให้ นัดเวลาประมาณช่วง 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ ไม่เกินนี้นะ ก็นั่งรอไป เที่ยงเที่ยงก็มี DHL โทรมา confirm ว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเคลมจอใหม่ให้ ผมก็โหเร็วมากเลย โทรเคลมวันนี้พรุ่งนี้มาเลย ไม่น่าเสียเงินไปซื้อจอใหม่เลยตั้ง 20,000 กว่าบาท อ่ะ ไม่เป็นไร ก็พอเจ้าหน้าที่มาถึงปุ๊บเขาก็ยกกล่องมาเลยนะครับ เป็นกล่องใหม่แบบแกะกล่องเลย ผมก็ถามเจ้าหน้าที่ DHL ว่าทาง call center เนี่ยเขาบอกว่าคืนเฉพาะจอนะอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าปกติมันต้องคืนอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ผมก็ขี้เกียจเถียงกับเขาก็เลยคืนให้ครบเลย แล้วก็เอาของใหม่มานะครับ ก็ได้จอตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอาการแสง drop แสงเพี้ยนแสงอะไรครับ ก็คือใช้ได้ปกติ ก็สรุปได้ว่า Dell Service Onsite เนี่ยครับ เป็นการเคลมสินค้าที่ประทับใจมาก ถ้าเลือกซื้อจอคราวหน้าก็ยังเป็น Dell อยู่นะครับ ก็ขอสรุปสั้นๆเกี่ยวกับ Dell Service Onsite นะครับ ก็คือมี 10 คะแนนให้ 10 คะแนนนะครับ เพราะว่าเขาเคลมเร็วจริง ก็ถ้าจอใครมีปัญหาลองโทรไปปรึกษาที่ Dell Service Onsite ได้นะครับ เผื่อเขาช่วยแก้ปัญหาอะไรเราได้นะครับ ก็โดยรวมก็มีคร่าวๆแค่นี้นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูรีวิวตัวที่ผมรีวิวไว้ตัว 2018 นะครับ ก็สามารถกลับไปดูอันเก่าได้นะครับ เดี๋ยวตัว 2019 เนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบทำรีวิวให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดปัญหางานหลาย ๆ อย่าง ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 4 เดือนได้ เพราะว่าต้องไปทำงานอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำที่จริงมีของรีวิวเต็มเลยมีเก้าอี้ AndaSeat ด้วยนะครับ ก็คร่าวๆแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ